บรรยากาศวันออกสลากวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 คึกคัก โดยเฉพาะคนบันเทิงมักมีช็อตเด็ดช็อตปัง เกี่ยวกับตัวเลขให้คอหวยส่องลุ้นรางวัลใหญ่ หนึ่งในนั้นคือโพสต์ภาพแอดบุ๊กโก้บุ๊กโกะ ธนชพันธ์บูรณาชีวาวิไลหรือดีเจบุ๊กโกะ เจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุขณะยืนถือลูกปิงปองตัวเลขหลังมีโอกาสได้เดินทางไป กราบขอพรฮันนี่ศรีอีสานราชินีหมอลำ ณ ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับระบุแคปชั่นเฮงเฮงปังปังเรียกความเป็นมงคล แม่ฮันนี่ให้โชคลูกแล้ว 872,278 แล้วแต่ดวงเด้อ ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ก็ทำเอาทั้งแฟนคลับ ทั้งคอหวยหูตาลุกวาวหนักมากหยิบปากกาจด เลขเด็ดเก็บเข้าสต็อกรัวๆสำหรับคนที่พลาด โอกาสเห็นโพสต์นี้ต้องบอกว่าบุ๊กโกะเธอ ได้เดินทางไปกราบขอพรฮันนี่ศรีอีสาน เพื่อขอพรให้ชีวิตราบรื่นปังปังเฮงเฮงและ หลังจากการกราบขอพรเสร็จสิ้นเธอก็ได้รับ ลูกปิงปองตัวเลขเป็นของขวัญจากเจ้าแม่ฮันนี่ และแน่นอนว่าตัวเลขบนลูกปิงปองนั้นก็คือ 872,278 ซึ่งบุ๊กโกะได้นำมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นขอให้โชคดี งานนี้คอหวยทั้งหลายต่างพากันตื่นเต้น กับตัวเลขนี้และไม่พลาดที่จะนำไปเป็น แนวทางในการเสี่ยงโชคโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แฟนคลับของบุ๊กโกะที่ต่างก็หวังว่าตัวเลขนี้จะนำพาโชคลาภมาให้กับพวกเขา อย่างไรก็ตามตัวเลขนี้เป็นเพียงแค่แนวทาง ในการเสี่ยงโชคเท่านั้นไม่ใช่สิ่งที่การันตีว่าจะได้รับรางวัลแต่สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางเลขเด็ดจากคนบันเทิงก็ลองนำตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคกันดูได้และอย่าลืมว่าการเสี่ยงโชคนั้นควรทำด้วยความพอดี และไม่ควรเสี่ยงจนเกินตัวขอให้ทุกท่านโชคดี ในการเสี่ยงโชคและขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกคน